มาที่เรื่องราวของคุณชาคริตกับคุณวุ้นเส้นบ้างนะคะแบบเมื่อกี้เห็นไปในไฮไลท์ใช่ไหมเขายอมรับว่าเขาหลงรักภรรยาเขามากเลย ถ้าจะยกรางวัลคู่สามีภรรยาสุดหวานแห่งปีให้เขาทั้งคู่นะคะก็เชื่อว่าคงไม่มีใครแย้งแน่ๆค่ะสำหรับคู่รักติดหนึบอย่างชาคริตวุ้นเส้นที่ขยันอัพภาพคู่สุดสวีทลงอินสตาแกรมให้ได้อิจฉาตาร้อนอยู่ไม่ขาดและในงานอีเวนต์ล่าสุดนะคะยิ่งตอกย้ำความเป็นคู่รักสุดหวานเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยได้รับเดินแบบเป็นแพ็คคู่ในรันเวย์เดียวกัน พอรับงานคู่ก็มักจะถูกเพ่งเล็งนะคะว่าจะอัพค่าตัวขึ้นหรือเปล่าซึ่งทั้งคู่ก็ขอยืนยันว่าเรทค่าตัวนี่ยังเหมือนเดิมพร้อมกับเปิดเผยว่าในช่วงนี้อาจจะเห็นทั้งคู่ออกอีเวนต์บ่อยขึ้นเพราะว่ากำลังเร่งเก็บเงินจัดทริปเที่ยวอเมริกากันอยู่ค่ะ
เราจะมีแผนไปเที่ยวกันอีกสองเดือนก็เลยบอกว่า
ใช่ เขาเป็นคนดูแลเรื่องตรงนี้
ตอนนี้อีเวนต์ทั้งหมดฉันเก็บเอง
ใช่ดีครับเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวเรื่องเอาเงินส่วนไหนมาไปเที่ยวเอาต้องให้เขาเก็บไปเลยจบ
การให้ไปนิวยอร์กค่ะ
ไปอเมริกาครับ
ไปอเมริกา น่าไปน่าไปหลายอาทิตย์อยู่
น่าจะสามอาทิตย์ฮะ
<laughs> ลางานละ
ใช่เพราะว่า
ก่อนก่อนสงกรานต์
มันก็จะได้ไม่ต้องเอาเงินเดือนมาไงก็งานอีเวนต์เลย
อุ้ย
นิวยอร์ก
คือตั้งใจทริปนี้เลยไหม
<laughs> มีงานไหนไม่ถามบ้างค่ะ
ยัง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 
อย่างอย่าง
ยังไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้ามาก็ไม่รู้คงไม่ได้หวังอะครับแต่ว่าหมายถึงว่าก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์พาไปครับ
สถานการณ์ ไป
ทำงานด้วยกันครับทำงานไปเชียงใหม่ครับทำงานที่เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ค่ะเจอกันค่ะเชียงใหม่ ไปงานคู่
ครับ
เตรียมของขวัญให้หรือเปล่าคะเขาแอบถาม
มา มาถามแบบนี้ <laughs> จะตอบยังไงล่ะครับผมก็ก็ต้องมีอยู่แล้วครับต้องมี
ก็ต้องมีแหละได้ได้ได้ตลอดเพิ่งให้ไปนิดนึง
ใช่เพิ่งให้ไปเพิ่งให้ไป
เป็นของขวัญปีใหม่
ครับของขวัญปีใหม่ฮะ
อะไรฮะ
แม็กรถครับ
อ๋อ อุ้ยแต่แบ่งรถก็แพงอยู่นะแพงเลย
ชุดแต่งรถ ชุดแต่งรถแบบว่า
ครับ
ใช้ได้อยู่
ใช่ครับ ซื้ออะไรให้ก็ถูกใจหมดแล้วครับ
But you ain't looking at no other dudes, 'cause you love me.
ไม่ชอบครับดูรูปแล้วสวยจังครับ สวยมากครับ
ไม่ห่วงเหรอครับส่วนใหญ่เขาจะห่วง
ถึงถึงขั้น message ไปบอกเลยว่าตอนนี้กำลังบ้าเมียมากหน้าปั้มอะ
โอ๊ย ถ่ายแบบมาค่ะถ่ายแบบ
ใช่เหอเหอเมียฮะ
เซ็กซี่ดีค่ะ
แต่เราก็ยังอนุญาตให้ถ่ายอยู่ใช่ไหมเซ็กซี่ได้เรื่อย
ก็ถ้าเขาอยากถ่ายถ้าเกิดแบบเออเขา ถ้าถ้าถ่ายถ่ายแบบทีมนี้หรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะโอเค
แบบนี้จะมีถ่ายแบบเซ็กซี่ร่วมกันบ้างไหมคะ
โอ้ย
เขาไม่ยอม
เขาคงได้ผมคงยาก ไม่รู้จะไปโชว์อะไร
เขายังไม่กล้าโชว์ก็เดี๋ยวรอดูว่าพี่คิดเขาพร้อมเมื่อไหร่ดีกว่า ยังไงเราก็เราเราก็ได้อยู่แล้วแหละแหมเราก็ถ่ายแบบมาเยอะแยะแล้วอะ
But you ain't looking at no other dudes, 'cause you love me.
ค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่ได้โอเคว่าให้เราเล่นเพราะว่าบทมันค่อนข้างแบบ คือตัวจริงเป็นอย่างนี้แล้วนึกภาพเราเป็นอย่างนั้นไม่ออกจะเล่นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างแต่ว่าก็พยายามละกันเพราะว่าเราเล่นปีละเรื่องเองอ่ะแล้วได้บทดีๆมาเป็นใครก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วอ่ะวุ้นว่านะคือกระแสสังคมก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราก็รับฟังแล้วก็รับฟังความคิดเห็นทุกอย่าง แต่ว่า อยู่ที่เรามากกว่าว่าจะทำให้ดีที่สุดขนาดไหนนอยนอยอยู่แล้วแต่ถึงไม่วิจารณ์ก็นอยเพราะว่าบทมันยากจริงๆ ก็จะเรียนการแสดงเพิ่มแล้วก็คงต้องทำความเข้าใจกับบทเยอะขึ้น เพราะว่าเราได้ดูนะคะสองภาคที่ผ่านมาแบบพี่ๆเขาเล่นดีมากจริง ๆ
เอาเป็นว่านะครับให้แฟนๆลองเปิดใจชมฝีมือการแสดงบทหินบทนี้ของเธอไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาตัดสินใจว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าก็น่าจะออกมาดีนะครับเพราะว่าคุณสามีเนี่ยคอยช่วยต่อบทอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ เนี่ยชอบคำว่าหน้าปั๊มมากนะครับ
เขาเป็นสามีภรรยากันเขาก็พูดออกสื่อได้เออ
รอเลยพูดได้